สวัสดีครับ แฟนๆ หงส์แดงทุกคน วันนี้เราจะพามาอัปเดตข่าวสารล่าสุดของสโมสรลิเวอร์พูลตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม จนถึง 1 กันยายน 2568 มีทั้งข่าวย้ายทีม ข่าวลือ ความพร้อมนักเตะ และแน่นอนครับ ไฮไลท์สำคัญคือชัยชนะเหนืออาร์เซนอลแบบสุดมัน ลุ้นกันยันนาทีสุดท้าย ไปฟังกันเลยครับ ก่อนเกมบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล เกมนี้ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ใหญ่ช่วงต้นฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งสองทีมต่างเจอปัญหาในแบบของตัวเอง ในส่วนของลิเวอร์พูลแม้จะเก็บแต้มได้ดี แต่เกมรับยังมีจุดให้กังวล เสียประตูง่ายกว่ามาตรฐานในซีซั่นก่อนๆ แต่เกมรุกยังคงเป็นจุดเด่น โดยเฉพาะการเข้ามาของฟลอเรียนเวียตและศูนย์หน้าใหม่อูโกเอกิติเก้ทำให้ทีมมีมิติในเกมรุก และการเข้าทำประตูมากขึ้น ขณะที่อาร์เซนอลต้องเจอกับข่าวร้ายก่อนเกม เมื่อบูกาโยซาก้าและไคฮาเวิร์สมีอาการบาดเจ็บ และกัปตันทีมมาร์ตินโอเดการ์ดต้องเริ่มจากม้านั่งสำรองทำให้พลังเกมรุกของทีมลดลงอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม ทีมของมิเกลอาร์เตต้ายังมีแนวรับที่แข็งแกร่ง และแดนกลางที่มีดีแคลนไรซ์คอยคุมเกม ถือเป็นจุดแข็งที่ต้องจับตา เสียงเพลง You Never Walk Alone จาก The Kop ในสนามดังสนั่นสนามแอนฟิลด์ต้อนรับนักเตะทั้งสองทีม เกมเริ่มต้นได้เพียง 5 นาที อาร์เซนอลต้องเสียวิลเลียมซาลิบา จากอาการบาดเจ็บทำให้เกมรับของอาร์เซนอลต้องปรับตัวตั้งแต่ต้นเกม ลิเวอร์พูลฉวยโอกาสสวนกลับเร็ว ฟลอเรียนเวียตส์พาบอลจากกลางสนามผ่านผู้เล่นอาร์เซนอลก่อนจ่ายให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่บอลถูกสกัดไว้ได้ จังหวะนี้แสดงให้เห็นถึงความอันตรายของหงส์แดงตั้งแต่ช่วงแรก ผ่านไป 20 นาที เกมยังแลกกันสูสี อาร์เซนอลมีโอกาสลุ้นจากการยิงไกลของนอนนี่มาดูเอเก้ แต่อลิซอนเบเกอร์ต้องพุ่งสุดตัวเซฟเอาไว้ได้ ฝั่งลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกในจังหวะที่โคดี้กักโปโดนทำฟาวล์แต่ฟลอเรียนเวียตส์ยิงไม่ตรงกรอบ จังหวะต่อมาอาร์เซนอลได้ฟรีคิกบ้าง แต่ดีแคลนไรซ์ก็ยิงหลุดออกไป เกมในช่วง 30 นาทีแรกเป็นไปอย่างเข้มข้น ลิเวอร์พูลพยายามครองเกมแต่เจาะไม่เข้า ส่วนอาร์เซนอลเล่นแบบรัดกุม เน้นป้องกันและสวนกลับ โอกาสสำคัญของหงส์แดงมาช่วงท้ายครึ่งแรก เมื่อเวอร์จิลฟานไดเก็บบอลพลาดของผู้รักษาประตูดาบิดรายาได้ แต่แนวรับอาร์เซนอลยังเคลียร์ทัน จบครึ่งแรก 0-0 แบบแฟนๆ ต้องลุ้นกันต่อ กลับมาครึ่งหลัง เกมยังคงสูสี ลิเวอร์พูลยังคงพยายามหาช่องเจาะ แต่ถูกอาร์เซนอลบีบพื้นที่ไม่ให้ทำเกมได้ง่าย โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังถูกประกบติด ไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ เกมรุกของลิเวอร์พูลดูอึดอัด ขัดใจคนเชียร์ ขณะที่อาร์เซนอลได้ลุ้นจากลูกเตะมุมหลายครั้ง แต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ นาทีที่ 60 ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัว ส่งเคอร์ติส โจนส์ลงมาแทนอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เพื่อเพิ่มความสดและการเชื่อมเกมแดนกลาง ไม่นานหลังจากนั้น เกิดจังหวะชุลมุน ลุ้นระทึกหน้าประตูของอาร์เซนอล เมื่อฟลอเรียนเวียตส์ยิงติดเซฟของดาบิดรายา แล้วบอลเด้งมาเข้าทางอูโกเอกิติเก้ยิงซ้ำเข้าประตูไป แอนฟิลด์แทบระเบิด แต่ต้องอกหักรักคุด เพราะถูกจับล้ำหน้า เกมเริ่มกลับมาเข้าทางลิเวอร์พูล เคอร์ติส โจนส์มีส่วนสำคัญในการพาบอลขึ้นหน้า และจังหวะของโคดี้กักโป ได้ยิงแต่ยังตรงตัวผู้รักษาประตู และอาร์เซนอลก็ตอบโต้ด้วยการส่งมาร์ตินโอเดการ์ดและเอเบเรชีเอเซ ลงสนามเพื่อเพิ่มความสร้างสรรค์ในแดนกลาง และแล้วนาทีที่ 76 แอนฟิลด์ก็ได้เฮสนั่นสนามแทบแตก เมื่อลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกระยะอันตราย และโดมินิกโซบอสไลก็จัดหนัก จัดเต็ม ซัดเต็มข้อ ล่อเต็มประตู บอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างสวยงาม ลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0 หลังขึ้นนำลิเวอร์พูลเปลี่ยนวาตารุเอนโด ลงมาแทนฟลอเรียนเวียตส์ที่มีอาการเจ็บเล็กน้อย โดยช่วงท้ายปืนใหญ่โหมบุกหนัก จนแฟนหงส์หัวใจจะวาย แต่เอนโดลงมาช่วยปิดเกมรับให้แน่น และแนวรับลิเวอร์พูลนำโดยฟานไดค์และอลิซอน ช่วยกันเคลียร์ทุกจังหวะได้สำเร็จ สุดท้ายยันอยู่ ลิเวอร์พูลเฉือนหืดจับ เก็บ 3 แต้มแบบลุ้นกันจนตับจะพัง จบเกม ลิเวอร์พูลเฉือนชนะอาร์เซนอล1-0 เก็บ 3 คะแนนสำคัญในบ้าน ท่ามกลางความกดดันตลอด 90 นาที สิ่งที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลแม้จะยังมีปัญหาในการเจาะแนวรับ และเกมรับที่ต้องปรับปรุง แต่ก็ยังหาจังหวะตัดสินเกมได้จากความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะคนสำคัญ โดมินิกโซบอสไลกลายเป็นฮีโร่ในค่ำคืนนี้ ด้วยลูกฟรีคิกสุดสวย เป็นการย้ำว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่สามารถแบกทีมในสถานการณ์กดดัน ส่วนอาร์เซนอลแม้จะขาดผู้เล่นหลากหลายราย แต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรับ และความพยายามที่จะกลับมา อย่างไรก็ตาม การไม่มีซาก้าและฮาวเวิร์ดทำให้เกมรุกขาดความหลากหลาย ความเฉียบคม ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาเก็บแต้มสำคัญ และสร้างความมั่นใจมหาศาลก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ ขณะที่อาร์เซนอลต้องกลับไปแก้ไขจุดบกพร่อง โดยเฉพาะการสร้างโอกาสในจังหวะสุดท้าย เดือดจริงครับพี่น้อง ตลาดซื้อขายวันสุดท้ายของซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจัดเต็ม แฟนหงส์เตรียมลุ้นกันตัวโก่ง เพราะดีลใหญ่กำลังมารัวๆ และดีลที่ทำให้แฟนหงส์ตาลุกลิเวอร์พูลใกล้ปิดดีลบิ๊กบึ้มอเล็กซานเดอร์อีซักจากนิวคาสเซิลค่าตัวเบาๆแค่ 125 ล้านปอนด์นะครับพี่น้อง ตอนนี้เจ้าตัวกำลังตรวจร่างกาย เตรียมเซ็นสัญญายาว 6 ปี จัดเป็นสถิติใหม่แห่งเกาะอังกฤษเลยทีเดียว ในส่วนของแนวรับครับ ล่าสุดคริสตัลพาเลสกำลังจะปิดดีลคว้าอีโกยูลิโอจากไบรตัน แปลว่าโอกาสย้ายทีมของมาร์คเกฮิเปิดโล่ง มีข่าวว่าพร้อมตรวจร่างกายที่ลอนดอนกันแล้ว บอกเลยแฟนหงส์ต้องเกาะจอไว้แน่น ๆ ข่าวลือมาว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกวฮีมา อนาคตของโจโกเมสจะยังไง มีข่าวว่ามิลานสนใจ แต่เวลาเหลือน้อยเกินไปแล้ว อาจไม่ทันปิดดีล เรียกได้ว่าดราม่าโค้งสุดท้ายเลยทีเดียว ล่าสุดฮาวิเอเลียตดาวรุ่งวัย 22 ของลิเวอร์พูลกำลังจะย้ายออกไปอยู่กับแอสตันวิลล่าในดีลแบบยืมก่อนซื้อทีหลัง ค่าตัวรวมราวๆ 35 ล้านปอนด์ แรก ๆ ดูเหมือนดีลนี้จะไปกันไม่รอด เพราะวิลล่าอยากยืม แต่ลิเวอร์พูลอยากขายขาด เอาแล้วจะลงตัวได้ยังไง สุดท้ายออกมาเป็นสูตรผสม ยืมก่อนบังคับซื้อทีหลังปี 2026 เรียกว่าต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ค่าตัวที่คุยกันอยู่ราวๆ 35 ล้านปอนด์ ฟังดูเบาไปนิดเมื่อเทียบตลาดตอนนี้ แต่ลิเวอร์พูลก็โอเค เพราะยังมีค่าธรรมเนียมยืมตัวในซีซั่น 2025/26 ที่จะช่วยบวกตัวเลขขึ้นอีก แต่ใช่ว่าจะจบแบบเศร้าๆ เพราะถ้าเอเลียตได้ย้ายไปวิลล่า เขาจะได้เริ่มชีวิตใหม่ในทีมใหญ่ ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อย่างแอสตันวิลล่าที่เบอร์มิงแฮม บอกเลยดีลนี้ทั้งแฟนหงส์และแฟนสิงห์ผงาด ต้องจับตาแบบห้ามกระพริบตา หลังจากผ่านไป 3 แมตช์ในฤดูกาลนี้ ใครกำลังร้อนแรง ใครสะดุด เราจะย้อนดูหมดในสรุปผลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 3 ครับ จนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลคือทีมเดียวที่เก็บชัยได้ 100%เต็ม แต่ยังมีอีกหลายเกมให้ลุ้นอีกยาว อย่าลืมกลับมาพบกันกับสรุปผลพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์นะครับ จะเอาให้ครบ ทั้งฟอร์มสวย ของจบ วิ่งเข้าเส้นชัย พร้อมปะทะแน่นอน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ
ด้วยนะครับ